สิกินผัดไทย <laughs> ข้าตั้งกล้องอยู่ จนว่าผัดไทยเย็นพี่น้อง ใส่ทั้งกุ้ง ใส่ทั้งไก่ใส่ทั้งไข่ แซ่บแซ่บ ตอนแรกว่าจะทำสุกี้ ว่าจะทำสุกี้ผัด เตรียมผักกาดขาวไว้ <coughs> เส้นวุ้นเส้นหมด ก็เลยเปลี่ยนแผนมาเฮ็ดผัดไทย แต่ว่า <coughs> ใกล้กับมักแบบ แบบสุกี้สิเตรียมผัดนะ ใส่น้ำมันงา แนวสิบอกกินน้ำเบาไปน้ำนะพี่น้อง มันยังอิ่ม <laughs> เบาอย่างเดียวมันบ่อิ่ม <laughs> หมูเขา บ่ายโมงครึ่ง ไปไปหับอยู่โรงเรียน ไปเรียนภาษาเหมือน พอเรียนเรียนภาษาเนาะสองปีกว่าแล้วนะคะ หลักสูตรการเรียนของเขาก็ดีพอดพี่น้อง ให้ทำแบบฝึกหัด ให้เฮ็ดแบบฝึกหัด ทำซ้ำไปซ้ำมา มันก็ค่อยๆจำอยู่ แต่ว่าแนวสิเว้าก็คือ ก่อนที่จะมาอยู่ออสเตรเลีย ก่อนที่สิได้คุยกับ <coughs> กับพ่อใหญ่นะ คิดว่า ภาษาบ่สำคัญดอกว่าซั่นคิดเอาเองนะคะ ฮักกันอยู่นำกันไปแล้วก็คุ้นชินเดี๋ยวก็เว้ากันได้ มันก็แม่นอยู่ค่ะ มันก็มีส่วนอยู่ ภาษางูงูปลาปลา ขนาดพ่อใหญ่เลาเป็นคนใจเย็น บางอย่างเว้าบ่เข้าใจจั่งซี้บางทีเลายังแบบออกอาการอยู่เดะ ฉันก็คือกัน ยามเว้าแล้วเพิ่นบ่เข้าใจจั่งซี้ ก็มีมีอาการอยู่นะว่าอืมคือบ่เข้าใจจั่งซี้นะแต่ว่า เราแปล <coughs> เราใช้ Google แปลได้เนาะ ให้เพิ่นสะกดนะสะกดให้ข้อยแหน่สะกดว่าหยังแหน่จั่งซี้นะ บาง <coughs> บางคนเขาบ่ได้ใจดีพอสิมานั่งสะกด สะกดคำนี้คำนี้เด้อแปลว่าจั่งซี้เด้อจั่งซี้เราจั่งเราจั่งอ๋อจั่งซี้นะ บางคนเขาบ่ได้ใจดีจั่งซั้นนะคะพี่น้อง หรือบางทีมันไม่มีเวลามานั่ง บ้านเราว่าบ่มีเวลามานั่งสาธยายดอกจั่งซี้นะ เราจะกินหาผัวฝรั่งเนาะอันนี้เว้าในมุมของ Lunee เด้อค่ะไว้ไว้ในมุมของฉัน ความคิดของฉัน ยากปานใดก็เรียนรู้โลดภาษา เรียนให้เป็นอยู่บ้านเรา ก่อน อย่าขี้คร้าน เรียนอยู่บ้านเราน่ะ มัน มันช่วยเราได้หลาย บัดนี้มาอยู่แล้ว คนทำงานกับคนไม่ทำงาน มันเป็นจั่งใดบ่ทำงานมันสำบายติ มันสำบายอยู่ แต่ถ้าคุณมอง ถ้าคุณคิดในแง่ หรือมีสังคมคือจั่งฉันคือจั่ง Lunee จะไปเรียนภาษาเนาะค่ะ คนอื่นเขาทำงานหมด เจ้าของบ่ทำงาน ผู้ผู้เขาทำงานเขาโอ๊ยเขาใช้เงิน เขาอยากใช้หยังเขาอยากซื้อหยังเขาอันนี้ เจ้าของ บ่ได้หาเงินใช้เองนะบ่ได้ทำงานสิใช้หยังก็คิดแล้วคิดอีก อันนี้ความจริงนะพี่น้อง เงินเขากับเงินเฮามันต่างกันอยู่เด้เฮาหาเงินได้เอง ความสามารถของเฮาเองแต่มันภูมิใจมันมีความสุข อีหลีค่ะ แซ่บแซ่บ แซ่บแต่ก็อยากฝืดคออย่างน้อยอยู่ เป็นภาษาคัน ถ้าภาษาอังกฤษเราเก่งเนาะ หรือพอใส่ได้จังซี่นะ หรือเก่งจังซี้ บ่อึด บ่อึดแต่หนทาง บ่บ่อึดแต่ทาง ทางทำงานได้เงิน อีหลีพี่น้อง อย่าได้บัว <coughs> อย่าได้ผัวฝรั่งอย่างแรกสำหรับฉันนะคะ ถ้าย้อนเวลากลับได้เนาะไปเรียนภาษามันแตกฉาน เรียนภาษาอังกฤษให้มันเว้าได้ สื่อสารได้ ถ้ามีครูที่สอนภาษา อัน เจ้าของ เจ้าของประเทศเขานะ แต่ว่าเขามีแฟนคนออสเตรเลียจ้ะ มีครูสอนภาษาคนออสเตรเลียเสร็จไปเรียนเขาโลด เขาจะคุ้นชินกับสำเนียง กับภาษาที่เขาใช้ ทั้งกินทั้งกินน้ำมันเลยอิ่มเร็ว อิ่มหรอไหม อืม